กราบสวัสดีค่ะมื้อนี้แอดมินพามาติดตาม สูตรเด็ด สูตรดังของคุณยายบินเดี่ยว ซึ่งคุณยายบินเดี่ยวได้โทรมาหาบ่าวแอม แอดมินก็บ่รอช้าค่ะ ต้องฟ้าวหยิบโทรศัพท์มาบันทึก เพื่อจะได้ตัวเลขเด็ดๆไปฝาก FC เฮาบ่ไหลเฮาบ่เว้าหลายยายห่างค่ะ ไปกันเลยค่ะ ไปฟังกันเลยว่า คุณยายบินเดี่ยวมีเลขเด็ดตัวใดมาฝาก FC และแอดมินได้ยินข่าวมาว่า คุณยายได้ไปเหยียบกองฉลากไว้แล้วค่ะ ไปกันค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ
พร้อมยัง
พร้อมแล้วพอดีคุณยายเพิ่นโทรมาเองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะคุณยายว่าตอนโทรไปนี่
ฮัลโหลครับคุณยายบินเดียว
โทรศัพท์มันหลุดออกไปได้ครับผมท่านผู้ชมเพิ่นก็เลย
โอครับ
โทรมาเองเลย
ครับสวัสดีครับ คุณยายบินเดียวครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณยาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะ
มากันหลายช่องเด้อครับ คุณยายเด้อ
ผู้ใดเนี่ย
อันพ่อเทืองสตาร์ราชาแนลครับผมไอสตาร์ชาแนลทองมีสามดาวเบาแอมละทุ่งครับ
จ้า
ครับผมอันคุณยายคุณยายบินเดียวครับ
ครับ
อันล็อกกองสลากไว้ยังครับงวดวันที่หนึ่งกันยาพศสองพันร้อยหกสิบห้าล็อกยังครับ
เราค่อยเรียบร้อยทั้งเมื่อวานนี่ลูก
โอ
อุ้ยล็อกเมื่อวาน้นี่ครับพ่อเทือง
ย ดีหลายดีหลาย โอ้ย ขอบคุณหลายๆเด้อคุณยายที่แบ่งปันให้ช่องสตาร์ชาแนลไอสตาร์ชาแนลให้ FC เพิ่นได้มีโชคมีลาภนำแหน่
อันนั้นอันแม่เสียดายค่ะกันอันรอบได้ตีหนึ่งออกตีสองบัดนี้โตกันสองสี่บัดนี้
ครับ ออกตกกันเนาะครับ คุณยายเนาะ
ถือโตกัน
ออกตัวกัน
ออกโตกัน
ออก สองสี่
ครับอุ้ย
อันรอบได้หกเจ็ดกับสี่หนึ่งมันออกสี่สองบัดนี้
ครับก็แน่นอนเนาะครับเนาะ
เอออันนี้ยังแน่นอนครับงวดนี้
โอ้ยงวดนี้แน่นอนแห้งบ่ครับคุณยาย
ไอ้แน่นอนครับไอ้เอาอันนี้ไอ้ใช่เราให้แค่สองหางอัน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 สองตัวล่างเห็นไหม
ครับครับครับลองลองบอกมาเบิ่งครับคุณยาย
ไอ้เอาปากกามาจดแหม่
ครับเรียบร้อยแล้วครับ เตรียมพร้อมแล้วครับ
เริ่มแรกไอ้ยายล็อกได้ยายบ่อยากบอกเรื่องล็อกได้อันอันนั้นอะไอ้โทรศัพท์นะบ่อยากให้สูตรไปนะอย่าเพิ่งแต่ว่า
โอ้ครับได้ครับผมได้ครับ
ได้ยายล็อกให้แล้วยายให้หนูไปแจ้งแค่นี้ก็พอแล้ว
ครับครับครับได้ครับผม
หาเทียมเว้ากันหลายหาเทียมหลงหลงเมื่อเปิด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 ไป
ครับครับผมแมนอยู่ครับ
เวลาใส่หัวนะแบบว่าตัวนี้หักออกเท่าไหร่ตัวนี้หักออกเท่าไหร่นะ
ครับครับครับได้ครับ
นั่นกับภาพนี้จริงๆนะเวลาถามกันไปก็ถามกับพวกใครดีนะนี่อันเว้าคิดเว้าถูก
ครับ
งวดนี่นะเอาเอาเอาให้หักเลยก็ได้เอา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 หมู่บ้านมันเอายากล่ะ
เมื่อวานออกสี่สองครับ
ที่สองอันนั้นงวดนั้นมันหนึ่งสี่นอนตั้งหนึ่งสี่ก่อน
ครับหนึ่งสี่อ่าต้องมีให้ให้ต้องมีสามดาวเป็นคนเขียน ตัวเลขหนึ่งสี่
เดี๋ยวแยกเอาอันแยกเอาปากกาก็เรียก
เขียนหนึ่งสี่ใช่นี่
เรื่องไข่คือเรื่องไข่ฮะแต่ว่าไม่ได้เลยสามตัวสองตัวได้เพิ่มแต่ว่าติดโรคไข่มาครั้งหนึ่งหนึ่งคืนนะ
ครับ
อาชีพแต่บ้านมันหลงอยู่ว่าฮัลโหล
ครับผม
อ่า ตั้งหนึ่งสี่ก่อน
ครับตั้งแล้วครับหนึ่งสี่
แล้วก็มาสี่สอง
สี่สอง
บาทนี้เอามาเอามาบวก อ่าสี่กับสองเป็นเท่าไหร่
สี่กับสองเป็นหกครับ
โอเคสักลงมา
ครับผม
อ่าอ่าสี่กับหนึ่งเป็นเท่าไหร่
เป็นหาครับ
ไปหาหกงวดนี่
หาหกล่างหรือบนครับ
ไปหาหกบวกเรียบบวกเนี่ยบวกไปหาหก
ได้หา โอ้ครับ ล็อกล็อกแบบ
มัน มันในลบลบเอาลบไปเนี่ย
โอ้ครับอ่ะลบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณยายเป็นเดียวครับห้าห้าห้าหกนี่เป็นเลขล่างหรือเลขบนครับนี่
ฮะ เลขล่าง
เลขล่างอันล็อกยูคิงนิ่งได้ป่ะครับตัวนี้
คือจึงนิ่งสองตัวล่าง
ล็อกยูยูคิงนิ่งเลยครับพ่อเทือง
โอ้มากมากแต่จะได้วิจังอันที่สี่หนึ่งออกสี่สองมาตัวกันสองสี่ออกตัวกัน
เออ
ครับผม โอ้ยบ่เป็นหยังครับ เอาบาดนี้สิล็อก
อันนั้นที่ลบแล้วนี่
ครับครับลบครับบาดนี้ลบ
ตั้งตั้งสี่ก่อนแล้วก็สี่สอง
ครับเรียบร้อยแล้วครับหนึ่งสี่กับสี่สองครับ
โอเคบัดนี้ก็อ่าสี่นี่ลบออกครึ่งหนึ่งเลย
สี่ลบออกสองเหลือสอง
สี่ลบ เหลือสอง
ครับ
แล้วก็ไอ้สี่ออกหนึ่งเหลือสี่ออกหนึ่งเหลือสามเลยบัดนี้
ครับผมสี่ออกหนึ่งเหลือสามครับ
ลบได้ห้าหกกับสามสอง
ห้าหก
ห้าหกสามสอง
ครับพอเทือง
ห้าหกสามสองค่ะ
เออที่สองหางแค่นี้
ครับ อันสามสองนี่เป็นเลขบนหรือล่างครับนี่
อันไหน
สามสองนี่เป็นเลขหยังครับนี่เลขบนเป็นบอ
เลขล่างนั่นแหละเลขล่างคล้ายๆก็ว่าอันนั้นอันนั้นหาหกนี่ย่ายย่ายบวก ไอ้สามสองย่ายลบ
ครับ
หนึ่งสี่เนี่ยหนึ่งสี่กับสี่สองเอามาบวกกันได้ห้าหกเข้าใจว่า
โอ้เข้าใจแล้วครับ มีมีสูตรบวกกับสูตรลบเนาะครับเนาะ
แล้วบัดนี้ นะ
ครับผมมีสูตรบวกกับสูตรลบ
มีสูตรบวกกับสูตรลบแล้วบัดนี้ตัวกันได้บัดนี้
ครับครับตัวกันครับผม
ตัวกันสองหนึ่ง
สองหนึ่งครับตัวกัน
ตัวกันสองหนึ่งได้ซ้ำนี่แหละ แต่บัดนี้เขาสิอันหาหกหกหาสามสองสองสามก็แล้วแต่เขาไม่บาทนี่
โอ้แล้วแต่สิซื้อขึ้นซื้อลง
อันกลับกันนะแม่
โอ้ครับ
กลับไปกลับมา
กลับไปกลับมาครับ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 
ไปแล้วก็ต้องกลับ
แต่ได้ยังรู้ได้ลองได้ตัวแบบนี้ที่แหละ
ครับ
อันงวดนี้ได้แค่หาหกกับสามสองแล้วกับตัวกันสองหนึ่ง
ครับผม
อันบัดนี้เขาก็สิกลับหาหกหกหาสามสองสองสามไปเลยแต่เขา
เลข ครับ เลขสามตัวเหรอครับ คุณยายบินเดียว
อัพตัวได้เดี๋ยวก่อนเอาแปดกับหกอย่างน่ะ
ล็อกแบบที่เด็ดอยู่คิงนิ่งบ่ครับ คุณยายนี่
ลูกคือนี่หรือสองห หางนี่
ไปไสบ่รอดแม่นบ่ครับ
ไปขายตัวรอดแล้วก็ยังงวดวางหันแล้วงวดวางที่ยังค่ะโจโจโจเลย
ครับ โอ้ยแบบโจๆเลยครับท่านผู้ชม <laughs> แน่นอนเลยครับคุณยายเป็นเดียว
เอา ว่างลงก็ได้
งวดนี้
ว่างลงก็เป็นหยัง
งวดนี้ล็อกได้แค่สองหางหาหกกับสามสอง
ครับ
ไอตัวกันสองหนึ่งเนอะ
อืม ครับตัวกันสองหนึ่งครับ
อันบอกจริงมันบอกยากคือบอกมันแบบคล้ายๆกับว่าย่ายมีสูตรของย่ายเองนะ
ครับโอ้ยแจ๋วแห้งครับสูตรนี่บ่พลาดเนาะคุณยายเนาะล็อกกองสลากนี่
บ่พลาด บ่พลาดมาตลอดเนาะ
ครับผมแม่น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 
งวดนั้นที่บ้านหนูไปจังต่างจังหวัดในเขาคักตัว
ครับแม่นอยู่ครับ
จำได้บ่ที่ว่าหนูว่าบ่ได้ลงคลิปนั่น
ครับจำได้อยู่ครับ
หาเก้าก็เก้าหา
แต่ว่าผมก็ลืมแล้วงวดน่ะเข้าอยู่
ตอนนั้นหาเก้าก็เก้าหาก็ไม่รู้
ครับ เอาซะ
แม่ก็ได้จะได้จะได้อยู่
ครับแม่นอยู่ครับ แม่นอยู่
อันนั้น
ครับ สามตัวคุณยาย
สามตัวบ่
ครับผม FC เพิ่นทาฟังอยู่นี่ครับ
สามตัวเอาเลยเอาเอาเขียนเขียน
ครับผม
อ่าศูนย์หนึ่งหนึ่ง
ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด
หนึ่งเจ็ดเจ็ด
สี่สี่สอง
หนึ่งเจ็ดเจ็ด
เออแล้วก็สี่สี่สอง
สี่สี่สองครับ
เออแล้วก็สามศูนย์หนึ่ง
สามศูนย์หนึ่ง
แปดหกเจ็ด
แปดหกเจ็ด
จะได้แค่นี้แหละ
จะค้างเนี่ยพอเทือง
ห้าชุดเนาะครับผมเนาะ
ห้าชุด
ห้า
ห้าชุดครับผม
ห้าห้า
แต่ว่าข้างข้างล่างได้แค่หาหกกับสามสองเขาจะเอาสองสามก็ได้หกหาก็ได้
ครับ
เขียนให้เขาเลยก็ได้ตัว
ครับได้ครับผม
เอาอย่างละหาจุดเถอะนะนี่เนี่ยอาหาหกเนี่ยนั่นนะก็วงกลมไปก็ได้ตัวหาหก
นี่สีนี่วงกลมเลยนะ
เออบัดเนี่ยหาหกก็เขียนหกหาแล้วก็ลงได้สามสองก็วงกลมสามสองไว้ แล้วก็สองสามนี่สิตัวกันนี่สองหนึ่ง
ครับ
อืม
ครับ บาทนี้
นึกออกไหมเนี่ย ไอ้ตัวล็อกได้นั่นหาหกบัดนี้เขาก็เขียนให้เขาว่าหาหกหกหาอันสิแล้วก็แล้วก็ไอ้ตัวลบแล้วก็ได้สามสองเขาก็เขียนสามสองวงกลมเขาก็เขียนสองสามนี่สินะ
อัน ครับ
ตัวกันน่ะสองหนึ่งเท่านี้แหละได้เท่านี้แหละ
บาทครับผม
อืม
ถ้าเราบ่กลับไปเขามันก็ได้หาหกกับหาหกกับสามสองกับตัวกันสองหนึ่งคนน่ะ
ครับ
เขาไปกลับสองสามเนี่ยเขาก็พกหามันก็เลยเป็นหลายหางเข้าใจก็
ครับ
บ่หลายดอกครับส่ำนี้บ่หลายดอกครับ
อืม
เนี่ยแค่นี้แหละแต่ว่าไอ้ไอ้ตัวที่ของย่ายนี่เห็นบ่เนี่ย หาหางนี่หาหางนี่โตเตอร์
โต๊ดบ่ครับ
โตดนำเลยตัวตรงอะไรแต่ว่าเฮาเขียนน่ะให้เขาโตดนำเขาต้องโตดด้วย
ครับ ครับผมครับผม
เนาะ
อันเน้นๆแพ้ตัวไหนครับ คุณยายบินเดียว
ฮะ
ที่ที่ให้เน้นนัก อันชุดไหนครับนี่แค่นี้ฮะสามตัวนี่
สามตัว
จะให้แน่นเลยมันบ่
ครับผมตัวไหนครับ
เน้นให้ในจักชุดครับผม
แน่นในจุดหนึ่งก็คือว่า อ่าสองเอาสองอันเลย
ครับ
ครับผม
เอาศูนย์หนึ่งหนึ่งกับสี่สี่สองนี่
ศูนย์หนึ่งหนึ่งสี่สี่สองเนาะที่คุณยายบินเดียวเพิ่นเน้นให้ครับท่านผู้ชม
เออตัวเน้นตัวเน้นทำนี่แหละ
เพราะว่าขอเน้นๆเพื่อว่าท่านใดเพิ่นมีทุนน้อยเนาะคุณแม่เนาะ
อ่า
เพื่อว่าเพิ่นมีทุนน้อยเออเพิ่นหามันมันเป็นสี่สี่สองตรงเป๊ะเลยมันก็อาจสิบ่ได้ลงทุนหลาย ตัวอื่นเพิ่นอาจสิซื้ออยู่ก็อาจจะซื้อน้อย
สี่สี่สองกับศูนย์หนึ่งหนึ่งก็ตัวเน้นเนี่ยเนี่ย
อืมครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
ให้เขาเขาเล่นเลขเขาก็ต้องตดอยู่แล้วเนาะ
แม่นครับ
ครับครับผม
อ่าซ้ำนี่บ่หลายหางดอกหาหางนี่บ่หลาย
ครับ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 
นี่นี่พุ่นนี่เป็นไปได้เป็นหมื่นแล้ว
ครับ ครับผม
แม่นบ่
ครับแม่นอยู่ครับ
แม่นครับผม
ได้ได้เกินได้ถูกผู้เรื่อยได้ถูกกันสามตัวหน้าเบียดหนึ่งก็ได้สองครั้งแล้วได้ทั้งหอมก็ที่หนึ่งก็ได้ที่หกก็ได้สามตัวหน้ามั่งสามตัวท้ายมั่งสองตัวมั่งได้อยู่เรื่อย
โอ้ย สุดยอดเนาะครับ คุณยายบินเดียวเนาะ
มันต้องให้เล่นได้เดี๋ยวได้เทละสองใบเทละใบ
โอ้ย สุดยอด สุดยอดครับ คุณยายบินเดียว
เดือนเมษาน่ะถูกคนสองเดือนมันได้สี่ครั้งเลยอันเดียวสามตัวหน้าก็ได้สามตัวท้ายก็ได้เดือนหกสองครั้งเนี่ย
โอ้ครับครับครับบ่พลาดบ่พลาด
คนศึกษาเลย คนศึกษาว่านี่อันได้มันออกตัวไหนตัวไหนมีแต่คนมาถามงวดบางหันเขาก็ถูกนั่นอยู่ด้วย
ครับ
สองสี่สี่สองก็ถูกห้าสิบบาท
ครับ
ค่ะ สุดท้ายนี้แอดมินก็จะมาสรุปตัวเลขของคุณยายบินเดียวให้ได้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ เลขสองโตวก็จะมีห้าหกสามสองกันสองหนึ่งส่วนเลขสามโตวก็จะมีอยู่ห้าชุด คือศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่สี่สองสามศูนย์หนึ่งแปดหกเจ็ด คุณยายได้เน้นให้เลขสามตัวก็จะเป็นศูนย์หนึ่งหนึ่งกับสี่สี่สองค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เขามารับชมรับติดตาม ช่องไอสตาร์ชาแนลฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำในเด้อค่ะ เพื่อจะบ่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป ค่ะ สวัสดีค่ะ